เฮ้ย นี่มัน map อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย นี่มัน map อะไรอ่ะ Thailand Cambodia อ่า เอ้ย ทำไมไทยแลนด์มันน้อยยังอ่ะ Cambodia เต็มเลย โอเค ไม่เป็นไร อ่าเข้ามา อุ้ย เอ็ม สิบหก อ่า แล้วผมจะเอาปืนยังไง อ๋อ นี่ไง เอ่อยี่สิบสี่ได้ปะ เฮ้ย เอาได้ว่ะ อันนี้ด้วย โอ้ มันได้แค่อันเดียว เอ๊ะ อันนี้หวานนะ หวานเจี๊ยบ อุ้ย เฮ้ยมันใส่นี้ได้ด้วย โอเค งั้นเราเอาอันนี้ โอเค เออ อะไรวะ เข้าผิด โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ เอ็ม โฟร์ เอ วัน mod หนึ่ง เอ้ย ใส่หมวก เออ เฮ้ยเราพร้อมรบละ เอ้า คือยังไม่ได้สู้เลย มา ไทยแลนด์ ต้อง mod หนึ่ง อ๋อ mod หนึ่งโอเคเดี๋ยวก็ก่อนนะก่อนเออ ใส่ ใส่ ไป พร้อมละ ถ้าไปตรงไหน อ๋อ นี่นี่นี่ ไป เอ้ย ทีหกสิบ เขาเรียกว่าอะไร รถถังอะไรวะ เฮ้ย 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 ไป let's go ไม่ตกใจ เอ้ย let's go let's go โอเค ปล่อย ปล่อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ เอ้ยแล้วละ อุ้ย โดนแล้ววะ เฮ้ย บี เอ็ม บี เอ็ม ตาย ตายหนึ่ง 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 ตาย cover cover เอ้าเขมรเหรอ โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ตาย ตาย อ้าแลกกัน เอ่อมันยิงนัดเดียวปะสไนอ่ะ จำเป็นว่ะ ไป เอาแค่สไนไปก็พอ เออสั่นเกินสั่นเกิน โอ้โดนโดนโดน เอ้า ไม่ได้ว่ะ จะไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยหลบอยู่ เฮ้ย โอ้มันยึด ไป ขับรถถังเฮ้ยขับขับรถถังไม่เป็น เอ้ยเฮ้ยมันสั่นยังอะ เฮ้ยมันสั่นยังอะ เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ทำอะไรเลยอย่างสั่น เฮ้ยมันสั่นมากเลยว่ะ เอ้าข้างๆเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหเกิดปุ๊บมาเป็นล้าน เฮ้ยจะชักยิงไม่โดนยิงไม่โดน โอ้ยปืนมัน ตี โอ้โห ปืนกูลูกหมด โอ้ยเฮ้ยมันสั่นเกิน ไม่มี อาร์ พี จี มันถอยนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะสั่นไปไหนวะเฮีย ตายตายตาย โปปะเฮ้ยมันลอย พี่โป สั่นเกินโอ้โหสั่นชิบหาย มึงก็ซาสั่นไปไหนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะโคตรสั่นเลยเฮีย โอ้ เฮ้ยมันสั่นเกินมันมาแล้วเนี่ย ลูกหมดดิ ไอ้ มันยัดทีละเม็ด โอ้ย เข้าปุ๊บเรากาดเลยอะ ตอนแรกเรายึดได้แล้ว โอ้ยบักโอ้ย โอ้รถถังก็มา โอ้ไอ้เขมรชนะ เจ้าทำไม ใส่หมวกพอ ปืน มันให้เราตีเหรอนั่นฝั่งเขมร นั่นน่ะมันมีโปรดิ ตายตาย งงมันงงโดนจากไหนวะ ไอ้เขมรมันโง่ไอ้เขมรมันโง่ โอ้ชุดดำ ตายตาย ตาย โอ้ย ไอชุดดำมาชุดดำ ตาย <laughs> ตายตายไอ้เขมรไอ้เขมรมันรู้จุดเรา เออ เอา โอ้โห โอ้หา โอ้เต็มเลย โอ้โห มีอีก อันนี้หนักนะอันนี้หนักนะมีโปร เฮ้ยคือคือมันมีอันนี้เหรอ ตายมาแล้วนี่ น่าเห็นนะ โอ้ยังแหลกอ่ะ มีโปรเฮียมีโปร ตาย โอ้แหลกมากตรงเนี้ย ตาย ตาย เสียมโป เฮ้ย ไม่ใช่เสียมโปก็เรียกว่าไอเม ไอเมตาย แม่โปตาย แม่โป เจ็บแล้วนะ ไม่เห็นมันไม่เห็น ตาย ไอ้เชี่ย เขมรดำไหมเหี้ย มองแทบไม่เห็น มีตัวเนียน อ๋อตาย จีจี จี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  เมื่อยว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงครับทุกคน ได้ยิงไอ้ ได้ยิงเขมรเฮ้ยเขมรเขมร ได้ยิงเขมรเป็นไงครับทุกคน ก็ แม่เขมรเขาใช้โปรด้วยนะเขมรบินได้นึกว่าพระเจ้าก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับทุกคนเอาไว้ต่อ part หน้านะครับ